No no ไม่กดแล้ว
ใช
รัวๆแบบนี้ค่ะ
ลูก
ตุ่ม เอ้าทำอะไรคะ ทำอะไรคะ
อืม
หลังจากที่น้องเป็นไข้และเป็นร้อนในไม่พูดมาหนึ่งอาทิตย์
Area. First we have Dino Ooze.
ตอนนี้พูดหรือยังคะ
นี่มัน เป็น
Let's open.
ตอนนี้พูดได้หรือยังคะ
It's green.
พูดได้แล้วค่ะ
พูดได้แล้วค่ะ
ไม่เจ็บปากแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เก่งมากค่ะ นายท่องกอไก่ให้มามีฟังหน่อยค่ะ กอไก่ถึงฮอนกฮูก
ก็เอ๋ยก็ไก่ ขอไข่หนูลายยาวขอขวดของเรา ขอควายเข้านา ขอคนขือขัง ขอระปังข้างขวา งองูลายก้า ทอตาไทยดี ชาดี ดีจัง ชาทางวิ่งหนี ชาโท ล่ามที ชากระเทอผู้กันยอหญิงโถพา ตาตาตา
ดอชฎา
ตา ตา
สวมพัน
ฮาฮา ทอตาตาถวนพันตอปะตาหวนหัน
อ่า
ทอทานข้ามายอ ทอมาทาง
ทอนางมนโท
ทอน้ำทอ
หน้าขาว
เทาทอปุทาเดินย่อง มาเนไม่มองทอเด็กต้องยิ้มมอง เต่าหลังจุง ทาถุง
ผ้าถุง
แต่ขน ทอทหารอดทนทอทงคนนิยม
นอหนู
นอหนูกวักไว้ บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพาพึ่งตามหลังปลาป่าวนทาง หาปลาวันตั้งปอปันทะอาจังพอทำเป่ากลางใบ มอมาคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ ยอเรือพา ใหญ่ ยอลิงไต่ลาว แหวนยงยาทอทาเงียบเหงา ทอทีหมวดงา ขอเถือ นักขนอ หีบไทยผ้า รอตุลาผ้าเปียงออ่างเนืองนองหอนกตาโต
ดูจบหรือยังคะ
จบแล้วค่ะ
เก่งมากค่ะปรบมือคนเก่งด้วยค่ะ
เจ้าหัวฉันตั้ง ชวน
Touch your hand.
One,
Yeah, thank you.
Take some.